สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผมก็ต้องบอกว่าฟอร์ม เอส ซี จี เมืองทองกิเลนผยองคนองเดชนะครับผมก็ร้อนแรงนะร้อนแรงเหลือเกินนะครับผม ก็โอ้โหสี่นัดล่าสุดนี่คือชนะรวดสีแดงเถือกเอ้ยไม่ใช่สีแดงสีแดงดิสีเขียว เขียวปัดเลยนะครับเขียวปัดเลยทีเดียวนะครับผมก็ฟอร์มค่อนข้างจะโอ้โห สิ่งที่เห็น สิ่งที่เห็นในเมืองทองในชุดนี้ภายใต้การคุมทีมของ มาริโอ ยูรอฟสกี้นั่นเองนะครับผม ผมมองว่า นี่แหละเป็นสไตล์ของกิเลนผยองที่ควรจะเป็นนะ เออเป็นฟุตบอลที่บุก สนุกบุกมันบอลเท้าสู่เท้า สวิตช์บอลเร็ว เป็นอะไรที่ entertain อะเออ ผมแฟนบอลคนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นสไตล์การเล่นของของเมืองทองเงี้ยนานแล้ว ต้องย้อนคือสไตล์การเล่นแบบเนี้ยต้องย้อนไปนู่นอะสมัยยุค ยุครุ่งเรืองของ เอส ซี จี เมืองทองอะ ยุค ต้องเป็นยุคที่แบบว่า ยุคไร้พ่ายแชมป์ไร้พ่ายหรือเปล่าแล้วก็เป็นยุคที่เอ่อเมืองทองได้แชมป์ ได้แชมป์ยุคแรกๆอ่ะเป็นยุคที่เล่นสไตล์เนี้ยเล่นสนุก เร้าใจ เป็นสิ่งที่ ผมผมอยากเห็นฟุตบอลไทยเล่นสไตล์เนี้ยคือมันเหมาะกับ คือผมมองว่ามันเหมาะกับสไตล์การเล่นของฟุตบอลไทยนะ อืม ด้วยระบบการเล่นเนี่ยบอลเท้าสู่เท้านะครับแล้วเด็ก เด็กชุดเนี้ยเล่นกันได้ดีมากเล่นกันได้เข้าขามากอันนี้ผมขอชื่นชมนะ เอ่อ อันนี้มันไม่ใช่การอวยนะท่านผู้ชมแต่ผมมองว่าเชฟการเล่นฟุตบอลการเล่นเร้าใจสนุก อย่างเงี้ยมันได้ใจแฟนบอล ได้ใจแฟนบอลแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยบอลมันสนุกอะ บุกอย่างเงี้ยบุกมัน ต่อบอลเชื่อมเกม สวิตช์บอลนะครับบอลเท้าสู่เท้าเคลื่อนที่ เคลื่อนตัวตามซึ่ง ยุคปัจจุบันนะผมบอกตามตรงว่า หาได้ยากนะ เล่นเล่นระบบการเล่นสไตล์เนี้ย นะครับผมเล่นระบบการเล่นสไตล์เนี้ย ซึ่งมาริโอผมเชื่อนะผมก็ต้องก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องยกเครดิตให้มาริโอยูรอฟสกี้นะที่หล่อหลอมระบบการเล่นกับพวกเด็กๆส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเด็กๆอะคาเดมี่พวกเด็กๆที่ เล่นประสานงานกับแดเลกับป๊อปอะไรครับพวกประสานงานกับทางด้านนักเตะต่างชาติได้ลงตัวนะ ผมมองว่า มันเคมีระบบการเล่นล่าสุดอะฟอร์มล่าสุดของระบบการเล่นสไตล์การเล่นของเมืองทองล่าสุดเนี่ย มันรู้สึกว่ากลมกล่อมถ้าเป็นพูดถึงเหมือน เอ่อเหมือนกาแฟ มันเหมือนกับ เอ่อ มาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยเหมือนบาริสต้านักชงกาแฟที่มาถึงแล้วสามารถ ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่เนี่ย ชง แล้วรสชาติออกมาได้กลมกล่อม หวานมันกลมกล่อมพอดี พอดีพอดี ให้มันลงตัวทุกอย่างเลย แม่งเดี๋ยวพูดว่าหาว่าอวยแต่ผมรู้สึกว่าผมเห็นหลายนัดแล้วไงว่า เฮ้ยมาริโอยูรอฟสกี้อ่ะ ทำทีมเล่นบอลสไตล์เนี้ยผมรู้สึกสนุกนะดูบอลดูบอลเมืองทองดูมันดู entertain แล้วดูสนุก กลับกันผมดู สิงห์เชียงรายเล่น ผมดูแม้แต่บุรีรัมย์เล่นเอง ผมรู้สึกว่าน่าเบื่อ น่าเบื่อมาก โดยเฉพาะสิงห์เชียงรายนะผมบอกไว้เลย คือ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะเล่นบอลอุดเชี่ยอะไรนักหนา เล่นบอลอุด ตั้งแต่ต้นเลกแรกมาละเออเล่นบอลอุดมาตลอดนะครับพอหน้าสุดท้ายอ่ะมันเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าสิงห์เชียงรายนะมันเหมือน มันเหมือน เขาเรียกว่าแพ้ภัยตัวเองอ่ะ หลังจากที่โดนพีทีประจวบนำ หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมครับ คราวเนี้ยบุกไม่เป็นเลยครับเพราะเล่นบอลอุดมาตลอดเล่นบอลรับมาตลอดรับลึกมาตลอด พอโดนตามอย่างเงี้ย พอโดนตามอย่างเงี้ย การจะ set play build up อ่ะมัน มันก็อึดอัดมาก ที่จะเอาประตูตูคืนซึ่งต่างจากเมืองทองอ่ะผมรู้สึกว่าสนุก สนุกกับการที่เห็น เหล่าพลพรรคกิเลนผยองเนี่ยต่อบอลกันอย่างสวยงามบอลเท้าสู่เท้า อ่ะมันอาจจะมีการสวิตช์บอล cross บอลข้ามไปข้ามมาเออ cross บ้างนะครับแต่แต่ส่วนใหญ่เป็นบอลสไตล์ที่แบบว่า เออจะบอกว่าเป็นกึ่งกึ่งได้กลิ่นอายของเจลีกก็ว่าได้นะ เออกลิ่นอายของเจลีกที่เขาเล่นบอลเท้าสู่เท้านะพูดถึงบอลเท้าสู่เท้า เอส ซี จี เมืองทองเล่นสไตล์อย่างนั้นเลยคือท่านผู้ชมถ้าดูถ้าเราติดตามฟุตบอลเจลีกมาบ่อยๆใช่ไหมเราจะเห็นว่าฟุตบอลญี่ปุ่นเขาจะเล่นบอลเท้าสู่เท้ากันเยอะมาก ซึ่ง เอส ซี จี เมืองทอง ก็เล่น มีความคล้ายคลึงกันแล้วก็มีความหลากหลายไม่ใช่ว่าเล่นบอลเท้าสู่เท้าอย่างเดียวจังหวะสวิตช์บอลครอสบอลก็มีนะครับผมโดยเฉพาะลูกที่สามที่ได้จาก การต่อบอลโอ้โหหลายนาทีเลยนะต่อเชื่อมต่อบิวอัพ หาช่อง กันไปวิ่งสอดกันไปมามันรู้สึกว่ามันมีมิติมากในการเล่นเกมบุก โอ้โหลูกนั้นน่ะลูกสุดท้ายอ่ะที่ยิงสุโขทัยปิดกล่องอ่ะ โอ้สุดยอดเลยต่อบอลแล้วก็ แทงไปในพื้นที่ว่างแล้วก็วิ่งโฉบเข้าไปยิง คือ เมืองทองอ่ะเล่นสไตล์นี้มาหลายนัดแล้ว ผมเห็นนะวิธีการต่อบอลนะการเข้าทำอย่างเงี้ยแล้วทำให้คู่แข่งอ่ะจับทางยาก เอางี้คู่แข่งอ่ะ จับทางยากมากเฮ้ยมึงจะมาบอล แนวไหนวะสไตล์บอลสั้นบอลยาวเคลื่อนที่คือ เอาจริงๆนะครับบอลสไตล์เท้าสู่เท้าแล้วเคลื่อนที่เนี่ย คู่แข่งอ่ะเหนื่อยนะที่จะตามบอลอ่ะ มันมันแบบว่าเฮ้ยแม่งมันจะไปทางไหนวะอะไรเงี้ยมันมีช่องให้เลือก อีกอย่างหนึ่ง บอลอ่าบอลกิเลนผยองหรือว่าบอลเมืองทองยุคนี้ เล่นบอลรู้สึกมันไหลลื่น ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะว่าเฮ้ยเขาถ่ายเทบอลกันไหลลื่นดีมากเลย เล่นบอลให้กันง่ายไม่เล่นยาก ไม่แบบว่าเลี้ยงจนเสีย เออ เลี้ยงจนเสีย วันเอ่ออาทิตย์ที่แล้วเออสัปดาห์ที่แล้วผมค่อนข้างจะหงุดหงิดมาก อ๋อผมดูบุรีรัมย์กับ บี จี ใช่ไหมศศลักษณ์เนี่ย เล่นบอลยากมากจังหวะไปหน่อย พาบอลเลี้ยงเลี้ยงตัดเข้ามาเลี้ยงอ้อมแล้วก็วก ย้อนมานู่นนี่นั่น และคือบอล กลายเป็นว่าบอลบุรีรัมย์อ่ะมันมันไม่ใช่สไตล์เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ ที่บอล pressing วิ่งเข้าหาวิ่งทำทางอ่าโอเคบอล speed เร็วจริงแต่ก็เจาะ บี จี ไม่ได้ เพราะความหลากหลายไม่มี ผมที่สิ่งที่ผมเห็นในในบุรีรัมย์นะ คือเล่นบอลผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะดันทุลังโยนเข้าไปเพื่ออะไร อ่ะผมดูผมดูเพราะค่อนข้างจะเต็มเกมนะนัดที่บุรีรัมย์เจอกับ บี จี เนี่ย โยนแนวลึกเข้าไปนั่นแหละแล้วไปเจอใครครับคาโตโซตูเยส อิฟานฟานดี้แม่งมงดักได้หมดแล้วก็ดันทุลังโยนไปอย่างนั้นอ่ะ โยนเพื่อจะให้ ให้พวกไมคอนให้ไอ สุภชัยใจเด็ดลงมาใช่ไหมให้ทางด้านโลซ่าอะไรอย่างเงี้ยในการวิ่งโฉบเข้าไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ คือความหลากหลายไม่มี คือเหมือนหมดโค้ชเหมือนหมดมุกอะ ในการเข้าทำอะ กลายเป็นว่า เป็นบอลที่อึดอัดนะ บุรีรัมย์บุรีรัมย์เนี่ย รวมถึง <laughs> รวมถึงสิงห์เชียงรายเนี่ยตอนแรกผมก็นึกเฮ้ยมันเป็นแท็กติกอะไรหรือเปล่าวะ เจอ อย่างสิงห์เชียงรายอ่ะเจอบอล เอ่ คู่ทีมใหญ่ ก็เล่นบอลอุดทีมเล็ก ก็เสือกเล่นบอลอุดอีก บ้าเปล่า เล่นบอลคือแท็กติกไม่มีอะไรเลย เออเล่นในบอลอุดพอนัดล่าสุดเห็นไหมครับ เจอพีทีประจวบนำ จะตามยังไงอะแล้วก็ลูก มีโอกาสยิงนะแต่ บิลโรซิมาก็เหมือนเสียความมั่นใจไปเลยนะ เออยิงลูกจุดโทษแบบว่าไม่เข้าติดต่อกันอะสองนัดเลยมั้ง เออ แล้วการเข้าทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยบอล entertain บอลที่บุกสนุกบุกเร้าใจบอลที่เท้าสู่เท้าไหลลื่นอ่ะ คืออารมณ์เหมือน เอ่อเมืองทองอ่ะ เล่นบอลเท้าสู่เท้าสไตล์ฟุตซอลสนามใหญ่อ่ะเออ มันสนุก มันสนุกผมรู้สึกอย่างนั้นเลยว่าเฮ้ย เมืองทองเล่นต่อบอลสนุกมากเลย นะครับผม แล้วก็ทุกคนนะครับในไม่ว่ากลาง หลังกลางจนถึงแดนหน้าสามารถ เป็นตัวเลือกในการเข้าทำเข้าประตูได้หมด เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าการเล่นเป็นทีมเวิร์ก ผมชื่นชมเลยว่ามาริโอยูรอฟสกี้อ่ะสามารถทำจุดนี้ได้ น่าเหลือเชื่อนะ น่าเหลือเชื่อนะครับแล้วก็ ผมว่าถึงแม้ว่าเมืองทองอ่ะฤดูกาลนี้อาจจะไม่ได้ลุ้นในส่วนของแชมป์ลีกแล้วหรือว่าโควต้า เอ ซี แอล แล้วอ่ะอาจจะมียังมี ลุ้นในส่วนของ เอฟ เอ Cup อยู่เนาะเออ เอฟ เอ Cup อยู่ ผมเชื่อแน่ว่าถ้าบิวอัพสร้างทีม ในชุดเนี้ย สานต่อไปฤดูกาลหน้านะ ผมมองว่าเมืองทองยูไนเต็ดน่ากลัวนะ น่ากลัวนะ ดีไม่ดีนะเดี๋ยวมันจะหาว่ากูอวยอีก ดีไม่ดีนะแม่ง บอลระบบเนี้ย ผมว่าแม่งคาวาซากิฟอนตาเล่หรือเปล่าวะ คาวาซากิฟอนตาเล่เมืองไทยหรือเปล่าวะเล่นบอลสไตล์เนี้ยพอระบบมันลงตัวลงล็อกแล้วอ่ะโอ้โหเด็กๆพวกนี้ อายุก็ไม่ได้เยอะนะยี่สิบเฉลี่ยยี่สิบต้นๆพอฤดูกาลหน้านะผมว่ามันจะแกร่งมากกว่านี้อีกความมั่นใจแล้วก็เด็กๆแล้วก็ ตัวต่างชาติกล้าที่จะเล่นร่วมกับตัวต่างชาติต่างๆ เข้าขา เข้าขากันได้ดี ผมว่าเนี่ยจุดเนี้ย ผมว่าเป็นเมืองทองฤดูกาลครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยแล้วก็ ฤดูกาลถัดไป มีอะไรที่น่าสนใจอ่ามีอะไรที่น่าสนใจ นะครับผม เลยทีเดียวนะครับผม ไม่ใช่เฉพาะลูกที่ผมยกมาให้ดูนะว่าเอ้ยเขาเล่นบอลเท้าสู่เท้ากันยังไงเขาต่อบอลไหลลื่นกันยังไง ซึ่งท่านผู้ชมไปดูการเข้าทำของเมืองทองหลายๆนัดนะโหมัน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 รู้สึกว่ามันไหลลื่นมัน เอ่อมันสนุก ต่อบอลกันสนุกมาก แดนหน้า ไม่มีเกรงคือเล่นเล่นกล้าเล่นปล่อยตามธรรมชาติของฟุตบอลไหลไปตามธรรมชาติของฟุตบอล นะครับผม ก็ติดตามตอนต่อไปเนาะสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดผมว่ามันเริ่มจะเข้าระบบนะ มันเริ่มทุกอย่างอะที่มาริโอมาริโอยูรอฟสกี้ที่หล่อหลอมมาสไตล์การเล่น ซึ่งผมเคย เคยอ่านบทสัมภาษณ์ของมาริโอยูรอฟสกี้อยู่เขาบอกว่าประมาณว่าเฮ้ยคุณเล่นสไตล์เมืองทองไปเลย คุณไม่ต้องไปเกรง คุณไม่ต้องไป fix อะไรมากคือคุณ เอ่อส่วนหนึ่งที่เป็นทุนเดิมก็คือว่ามาริโออ่ะเขาเล่นเขาเข้าใจในเรื่องของสไตล์การเล่นของ ของเมืองทองอยู่แล้ว เพราะว่าเขาอยู่กับเมืองทองมานานใช่ไหมครับ แล้วให้เด็กๆอ่ะได้ผ่อนคลาย บางทีการเล่นแบบว่า ผ่อนคลายนะครับผมบรรยากาศทำให้มันรู้สึกว่ามันสนุกกับการเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ความกดดันมันคลาย แล้วเกิดความเป็น ความกดเมื่อความกดดันมันคลายใช่ไหมครับ ความมั่นใจมันมี ความมั่นใจในการเล่นมันมี มันกล้าที่จะเล่น กล้าที่จะลุย กล้าที่จะเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย กล้าที่จะเอ่อเข้าเข้าไปในพื้นที่อันตรายในการที่จะเข้าทำ ใช่ไหมครับ นี่แหละ ผมว่าเป็นจุด turning point หรือว่าเป็นจุดที่จุด จุด หักเหจุดเปลี่ยนสำคัญ ของเมืองทองนะ ที่ จะกลับมา ฤดูกาลนี้และก็ฤดูกาลต่อๆไป นะ ซึ่งฟุตบอลระบบอ่ะมันมีเขาเรียกว่าฟุตบอลระบบอ่ะการเล่นเป็นระบบอ่ะแล้วเข้าขากันเนี้ย มันจะอยู่มันจะยั่งยืนกว่ามันจะเล่นกันได้นานกว่าฟอร์มมันจะรักษาฟอร์มมาตรฐานได้นานกว่า มากกว่าที่อ้างอิง แต่นักเตะ พึ่งพิงแต่นักเตะคนใดคนหนึ่ง ที่เป็นเดอะแบก ใช่ไหมครับที่เป็นเดอะแบกต่างๆ ไม่ว่าจะต่างชาติหรือว่าคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ นะครับ เล่นเป็นระบบ มีแต่ละตัวสามารถทดแทนเข้าไปในระบบได้ อะไรอย่างนี้ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผม อ่า อ่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะว่าเฮ้ยเมืองทอง เดี๋ยวอวยเดี๋ยวชมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟอร์มตกเหมือนสมุทรปราการอีก เอออันนั้นก็สมุทรปราการนี่ผมก็ผมก็มึนเหมือนกันนะเอาตรงเอาตามตรงนะ ตกลงว่าโอ้ยมันเป็นบอลระบบหรือว่ามันเป็นที่อุบัติเหตุทางฟุตบอลหรือเปล่าวะนู่นนี่นั่น อ่ะเอางี้ดีกว่า กาลเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเมืองทองอ่ะ ในระยะยาวจะเป็นอย่างไร น่าติดตาม น่าติดตาม นักเตะชุดนี้ ที่จะเล่นหล่อหลอมไปด้วยกัน ที่จะเล่นมีความเป็นทีมเวิร์ก ที่เป็นระบบอย่างเงี้ย ผมรู้สึกสนุกนะ ผมรู้สึกสนุกในการต่อบอลของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหรือว่า ผมรู้สึกสนุก ที่ได้เห็น speed บอลอย่างเงี้ย การต่อบอลไหลลื่นไม่มียึกยักไม่หวงบอล ไม่วกไปวนมานานนะครับสวิตช์บอลเร็ว transition เร็วโต้กลับเร็วนะครับ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วนะครับ จังหวะได้เข้าได้ทำได้จบตลอดไม่เข้าเข้าไม่เข้าก็ว่าอีกทีแต่มีจังหวะได้ลุ้นเอางี้ดีกว่ามีจังหวะให้แฟนบอลได้ลุ้นตลอด อย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่เหมือนสิงห์เชียงรายผมไม่อยากจะบอกนะรถบัสเนี่ย โอ้โหกูมึงบุกบ้างเหอะ มึงกูรู้คือถ้ามึงไม่โดนนำมึงก็จะไม่บุกใช่ไหม อย่างเงี้ย หลายๆนะท่านผู้ชมไปย้อนดูนะเล็กเนี่ยเล็กเอ่อเล็กเล็กสองเนี่ยสิงห์เชียงรายเล่นบอลอุดมาตลอด พอมึงนำปุ๊บมึงก็อุดเขาอีก มึงจะอุดอ่านัดอ่านัดนัดอ่าที่เคสที่เห็นได้ชัดนัดที่นำท่าเรือเห็นไหมครับสุดท้ายโดนแซง ใช่ป่ะน่าจะโดนแซงนะนัดนั้นอะสิงห์เชียงรายอะ โดนท่าเรือแซงนี่แหละ นะครับ ก็เพราะอุดนั่นแหละแล้วก็ เอ่อนัดล่าสุดเนี่ย โดนยิงนำตั้งแต่ต้นเกมก่อน อ้าวคราวนี้บุกไม่เป็นละคือเล่นบอลเล่นบอลรับมาตลอด เล่นบอลรถบัสมาตลอดพออ้าวนำแล้วกูจะทวงคืนยังไงวะกูเล่น ไปไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับผม อ่าคือผมว่านะระบบการเล่นนะมันต้องผันแปรตามคู่แข่ง ว่าคุณเจอใคร คุณเจอทีมในไทยลีกคุณเจอทีมที่ ไม่ได้ใหญ่กว่าคุณตัวไม่ได้ใหญ่กว่าคุณคุณควรเล่นแบบว่าข่มเหงเขาคุณต้องเล่นกดขี่ข่มเหงเขาถ้าคุณเป็นทีมใหญ่ที่ไปเจอทีมเล็ก ไม่ใช่เล่นบอลอุดใส่ ใช่ไหมครับ แต่เมื่อคุณเป็น อ่าเป็นทีเมื่อเจอคู่แข่งตัวที่ใหญ่กว่าอย่าง เอ ซี แอล อย่างเงี้ยเอออย่างนั้นอ่ะควรจะแบบหลังพิงเชือกเด้งเด้งรับเด้งเด้งรับแล้วโต้ อย่างนั้นอ่ะโอเค นะครับ อันนั้นนะถ้าตัวเขาใหญ่กว่าอ่าเราต้องออมกำลังไว้ออมกำลังแล้วก็ตั้งตั้งรับแล้วต่อรอสวนกลับอันนั้นน่ะโอเคแต่ไม่ใช่ว่า ตัวใหญ่คุณก็เล่นเออคุณก็รับก็โอเคแต่ตัว เอ่อคู่แข่งคุณตัวเล็กกว่าคุณแต่คุณก็ยังเล่นเกมรับใส่เขาอยู่เขาก็ย่ามใจดิเขาก็บุกบุกบุกสิ ใช่ไหม เออคุณต้องกดขี่ข่มเหงอ่ะผมยกตัวอย่างให้เมืองทอง เจอระยองล่าสุดเนี่ยที่เจอระยองอ่ะ เขาก็เล่นสไตล์ทีมใหญ่ที่ควรจะเป็นเห็นไหมครับว่าถล่มไป สี่ศูนย์ เห็นไหม นี่แหละ ที่ควรจะเป็น เมื่อคุณเจอทีมที่ตัวเล็กกว่าคุณคุณต้องข่มเหงให้ได้กดขี่ข่มเหง สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ แต่อ่ะแต่ถ้าคุณชนะระยองแค่ หนึ่งศูนย์ อ่ะ มันก็ อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมไปไป ไปเหยียดระยองอีกคือผมผมยกตัวอย่างว่า ทีมเล็กอ่ะเจอทีมใหญ่อ่ะ ทีมใหญ่เจอทีมเล็กอ่ะควรจะเล่นแบบไหนทีมใหญ่ทีมอ่าทีมตัวเองอ่ะ เจอทีมที่ใหญ่กว่าควรเล่นแบบไหนมันต้องแปรผันไปตามคู่แข่งใช่ไหมครับประเมินสถานการณ์ตามคู่แข่งเฮ้ยแท็กติกเนี้ยต้องเล่นแบบนี้นะ เฮ้ยเจอทีมที่สูสีก็เล่นอีก เอ่อแท็กติกนึงใช่ไหมครับ อืมประมาณนี้ ใช่ไหมครับ นั่นแหละ เนี่ยครับ ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นั่นเองครับท่านผู้ชม